ช่วงคนไทยชวนเที่ยว สายการบินไทยสมายเพราะทุกการเดินทางจะมีแต่รอยยิ้ม
ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเอวิสคาร์
ในวันหยุดและวันพักผ่อนนะคะ อิ๋งอิ๋งเลือกสรรโรงแรมที่จะมา recommend ให้กับท่านผู้ชมนะคะ นี่คือความหรูหราและความสะดวกสบายที่ลงตัวของ INTIMATE HOTEL ที่พัทยากลางสายสองซอยสิบสี่นะคะ Intimate Hotel Boutique Hotel หรูหราและทันสมัย ตั้งอยู่ท่ามกลางศูนย์การค้า และสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันนะคะ ที่นี่มีบริการทั้งห้องฟังก์ชันในการจัดเลี้ยงสระว่ายน้ำและอ่างจากุซซี่ และห้องฟิตเนสออกกำลังกาย โดยเฉพาะยิ่งนะคะ ห้องแต่ละห้องนะคะ ได้รับการออกแบบอย่างอบอุ่นและสวยงาม มีถึง แปดสิบสอง ห้องทีเดียวค่ะ ท่ามกลางความหรูหราและความสะดวกสบายและทันสมัยที่ Intimate Hotel แห่งนี้นะคะ อิ๋งอิ๋งก็มีอาหารมา recommend นะคะ เรียกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นคนไทยหรือคนต่างประเทศ เมื่อมาลิ้มลองอาหารที่นี่แล้วเนี่ยจะติดใจแน่นอนค่ะ วันนี้เมนูที่อิ๋ง recommend นะคะไม่ว่าจะเป็นปลาฉู่ฉี่นะคะ หรือว่าหอยเชลล์อบเนยนะคะ ต้มยำกุ้งแบบไทยๆโดยเฉพาะยิ่งปลาทูน่าฟูเนี่ยนะคะ เป็นอะไรที่อิ๋งอิ๋งชอบมากเลยนะคะและ recommend และถ้าหากมีโอกาสมาพัทยากลางนะคะ Intimate Hotel ซอย สิบสี่ พัทยาสายสอง เป็นอีกหนึ่งที่ที่อิ๋งอิ๋ง recommend ว่าถ้าคุณมาแล้ววันหยุดแห่งความพักผ่อนของคุณนั้น จะเต็มเต็มความสุขได้อย่างเต็มอิ่มทีเดียวค่ะ Intimate Hotel Boutique Hotel ที่ผสมผสานความหรูหราและความทันสมัยได้อย่างลงตัว